สวัสดีครับวัชรพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้มากในครั้งนี้ด้วยตัวทีครับ
ครับผม
เป็นไงครับก่อนชกเป็นไงเราวางแผนอะไรไว้บ้าง
ก็วางแผน ไว้หลายอย่างครับ จากการรัดกุมแล้วก็การออกอาวุธอะไรเงี้ยครับ ให้มันแบบ รัดกุมมากที่สุดครับ เพราะว่าเราใช้นวมเล็กนะครับ ถ้าเราพลาดนิดเดียวเราก็โดนได้ครับ
วันนี้เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกที่คุณต่อยในแบบนวม4 ออนเลย
ใช่ใช่ครับ
กังวลมากไหม
ก็กังวลเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าเราก็ยังไม่เคย
แล้วเรา
ครับ
แต่ลองที่ค่ายอะไรเงี้ยมีไหม ที่ค่ายตอน
ก็ มีแค่ใส่แบบซ้อมอะไรเงี้ยครับ
ต่อย
แต่ไม่ได้แบบใส่มาต่อยซ้อมกันเล่น ใส่ต่อยเป้าต่อยกระสอบอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงพอเราซ้อมต่อยแล้วไงมันเหมาะมือไหมถนัดมือไหมหรือโดนคู่ต่อตอนลงนวมนะหรือโดนคู่ต่อสู้ต่อยมันรู้สึกเจ็บมากน้อยกว่านวมปกติยังไงบ้างครับ
ก็นวมเล็กนี่มันก็จะเจ็บมากกว่า เพราะว่ามันแข็งครับ มันแข็งแล้วมันแน่นกว่านวมใหญ่นวม8 ออนซ์ครับ พอโดนเข้าไปเงี้ย มันเหมือนแบบเราใช้หมัดเปล่าครับ ต่อยกันครับ แต่มันก็มีแค่แบบ นวมรองนิดหน่อย มันก็จะเจ็บมากกว่า
มุมนิดๆเป็นยังไงมันคือมันเจ็บไหวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ในไฟล์นี้ มันเกมการชกมันจบแบบเนี้ยมันเป็นไปอย่างที่เราคาดการไว้ไหมครับ
ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ครับเพราะ
คือคาดการจะน็อกแบบไวหรือ
ใช่ใช่ครับ
เหรอ
เพราะว่าผมก็เก็บตัวซ้อมอ่ะ3 เดือนเลย
ครับ
แบบซ้อมอย่างเดียวครับไม่ออกไปไหนเลย อยู่ในค่ายอย่างเดียวเพื่อรายการนี้เลยครับ อดทนแบบสู้มาครับ ก็
คุณตั้งใจมาก
ตั้งใจมากครับ
แล้วก็มันจบอย่างที่
ครับ จบที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ครับ
ระหว่างเกมการชกเราโดนอาวุธคู่ต่อสู้ไหมครับ
ก็โดนไปครั้งเดียวครับ ตรงนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
โดนไปอะไรเป็นหมัด
โดนแบบเป็นหมัดเหวี่ยงฮุกครับ
ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
ก็คือมันจบแบบยกแรก
ครับ
พอมันจบอย่างยกแรกแล้วเราตั้งเป้า ต่อไปเกี่ยวกับวันลุมพินีอย่างไรบ้างครับ
ก็ถ้ามีโอกาสได้ชกอีกนะครับ ผมก็จะ ตั้งใจครับ ตั้งใจให้มากกว่านี้ครับ ผมก็จะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไป ผมเชื่อว่าถ้าไฟหน้าผมอาจจะเจอแข็งกว่านี้แน่นอน ผมก็จะต้องแบบฝึกให้หนักกว่าครับ แล้วอีกอย่างอายุก็เริ่มเยอะแล้วครับ เราก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าทุกคนครับ
พอจะบอกได้ไหมครับมันเป็นเหมือนช่วงสุดท้ายการต่อยมวยนะ
เหมือนใช่ครับเหมือนถ้าเปรียบเป็นภาคสุดท้ายของเราแล้วครับ ครับ เราต้อง ก่อนเลิกอ่ะ ผมอยากทำให้มันดีที่สุดนะครับ ครับ
ย้อนกลับไปถามก่อนชกนะครับก่อนชกรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมีไฟที่ค่อนข้างห่างนะรู้สึกไฟสุดท้ายที่คุณต่อยคือช่วงเดือน
ครับ มกราครับ
มกรา
ต้นปีเลยครับ
โอ้นี่มันก็ 4-5 เดือน
ใช่ครับ
ก็คือหายไป 4-5 ระหว่าง 4-5 เดือนนี้ทำอะไรครับ
ผมก็ซ้อมอยู่อย่างนั้นครับ ซ้อมตอนแรกก็จะมีรายการเดือนนี้ซ้อมไปก็เลื่อน เลื่อน เลื่อน ผมก็ซ้อม ไม่แทบไม่หยุดพักเลยครับผม
เลื่อนนี่คือเป็นเลื่อนมวย5 ยกใช่ไหมหรือเลื่อนของวัน
เลื่อนแบบ ของวันครับ
เอาของวันเหรอแต่ว่าคือคุณมีโปรแกรมจะชกวันนานแล้วแต่มันเลื่อนมันไม่ลงตัวมันไม่ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับครับ
อ๋อนี่แสดงว่าคุณ ตั้งใจจะมาต่อยรายการนี้เลย
ใช่ครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะหยุดถ้ารายการเลื่อนแล้วเราไปหยุดเงี้ยเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ครับเราก็เหนื่อยอีก สู้เราแบบอยู่ค่ายทำร่างกายไปเรื่อยๆซ้อมไป ร่างกายเราก็จะได้แบบสม่ำเสมอครับ
เหมือนภาษามวยเขาเรียกว่าสะดุดนะเนาะ
ใช่ครับ
คือมันต้องทำให้ต่อเนื่องเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วคราวนี้ครับพูดถึงอะ ตัวเราเองมาต่อยในวันเนี่ย
ครับ
เราคิดว่า นวมสี่ออนเนี่ยมันทำให้หมัดเราเนี่ย คือเราปกติรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราเป็นมวยหมัดอยู่แล้วแต่พอได้สี่ออนแล้วเป็นไง
ครับ มันก็จะคล่องขึ้นครับมันก็จะคล่องแล้วก็เร็วขึ้นกว่า นวม8 ออนครับ
ครับก็คืออาจจะคือมันเหมือนกับประสิทธิภาพในการใช้หมัดของเรามันจะ
ครับ ใช่
เพิ่มมากขึ้น
มันจะใช่ใช่ครับ
พิกัดที่ต่อยอยู่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
119ครับ แต่ว่าถ้าไฟต์หน้าน่าจะ118
119
117นะครับ ก็จะต้องลงน้ำหนักไปอีกเพราะว่าผมว่าอันนี้มันยังใหญ่ไปครับ
อ๋อนี่ยังเป็นน้ำหนักที่มันใหญ่ไปหน่อย
ใช่ครับ
น้ำหนักที่เราคิดว่าถ้ามันเหมาะสมกับเรามากสุดประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะ117ครับ17 18ได้อยู่สบาย
เมื่อแต่นี้มันต้องมีการตรวจค่าน้ำต้อง
ใช่ใช่ครับ
ก็ไหวอยู่นะ 117โอเคเป็นการ
ไหวไหวไหวครับ
comeback กลับมาที่เจ๋งเป้งมากๆเจ๋งเป้งมากๆ
ครับผม
สุดท้ายนี่ครับ จะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์ วัชรพล พีเค.แสนชัยอยู่ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามผมและ คอยเชียร์และให้กำลังใจผมนะครับ ไฟต์หน้าถ้ามีโปรแกรมอีกผมก็จะทำให้ดีขึ้นและจะพัฒนา ตัวเองเพื่อแฟนมวยจะได้ไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ